โอเคครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ชาวยูทูบทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยูทูบเบนซ์ รถไถซิ่งครับ มื้อนี้ก็สิมาเว้าคร่าวๆ นะครับ เดี๋ยวสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ ก็ปีนี้นะครับ ก็คิดว่าสิเฮ็ดหลายอย่างอยู่นะครับ ปากตู้ตะแกรงครับ ที่สำคัญก็คือ ว่าสิขึ้นตู้แอร์นะครับ ว่าสิใส่ตู้นะครับ สิเฮ็ดเองนะครับ สิปิดเองนะครับ เฮ็ดเองเบิดนะครับ สิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ครับ ก็ได้มาอัปเดตนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มตัดข้าวแล้วนะครับ เริ่มตัดข้าวแล้วก็สวัสดียามเช้าๆ นะครับ ก็คิดว่าตัดข้าวแล้วนะครับ ก็น่าสิได้เริ่มทำนะครับ เพราะว่าช่วงนี้งานก็ค่อนข้างหลายนะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็น DC 70 นะครับ ที่ผมสิเฮ็ดนะครับ ก็นี่ครับ ก็คือว่าเบาะนี่นะครับ สิใส่คือเก่านะครับ แล้วก็สิเฮ็ดหลบกรองนะครับ เฮ็ดหลบกรองอากาศไปด้านหลังนะครับ ว่าสิลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ คือสิมานี่นะครับ ขึ้นมานี่หลบกรองอากาศไปด้านหลังนะครับ น่าจะได้อยู่นะครับ นี่ครับ น่าจะได้นะครับ เดี๋ยวมันต้องมีวิธีนะครับ เฮ็ดให้มันกว้างนะครับ แต่ปกติโดยรวมแล้วมันก็กว้างอยู่นะครับ กว้าง ถือว่ากว้างนะครับ ก็สิลองเฮ็ดเบิ่งครับ ลองขึ้นเองเบิ่งนะครับ คันเฮ็ดได้แล้วจั่งใด คัน FC สนใจก็สิเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดจำหน่ายให้นะครับ ก็ราคา FC เลยนะครับ ราคาบ่สูงบ่แพงนะครับ คิดกำไรเล็กๆ น้อยๆ ครับ นี่ครับ แต่ตอนนี้ก็ล้างนะครับ ล้างก็คือว่าล่ะครับ ทั้งไก่ทั้งหยังเนาะครับ มันขึ้นมันก็มีฝุ่นมีหยังเป็นธรรมดาครับ ก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ บ่แม่นจอด จอดกันนี่ครับ ช่วงล่างก็ต้องล้างนะครับ เอา มาเบิ่งสกีครับ นี่ครับ สกี 1 ปีผ่านไปนะครับ ถึงหน้าปังถึงหน้าปีครับ นี่ครับ ยังเหลือหลายๆ อยู่ครับ ผู้ใดว่ากินแท็กนะครับ มาเบิ่งกระดูกงูครับ นี่ครับ กระดูกงูก็ยังบ่ทันแหลมนะครับ กะมันยังบ่ทันกินนะครับ มันบ่กินเลยนะครับ บ่กินแท็กนะครับ บ่กินแท็ก บ่กินช่วงล่าง เนาะ ข้างนี้ข้างรับน้ำหนักนะครับ ข้างพุ้นข้างบ่ได้รับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ นี่ครับ สเตอร์นะครับ สเตอร์ก็ยังเต็มนะครับ สเตอร์ยังเต็มอยู่ดีๆ นะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นสกีนะครับ ของพี่เอกนะครับ ขุนดัน ส.สายพันธุ์นะครับ เฟซบุ๊กก็ตามที่ผมเว้าไปเลยนะครับ ขุนดัน ส.สายพันธุ์นะครับ เพิ่นเฮ็ดสกีขายนะครับ สกีสร้างนะครับ ทนกว่าของศูนย์แน่นอนครับ รับประกันนะครับ การันตีเลยนะครับ จากผู้ใช้จริงครับ อย่าไปถามคนบ่เคยใช้ครับ คนบ่เคยใช้ก็สิคิดไปว่า ใส่ไปแล้วมันกัดแท็กจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ แต่ในแท้มันบ่แม่นนะครับ มันบ่กัดนะครับ มันต้องนะครับ มันต้องลองเองนะครับ ฟังเขาเล่าไม่เท่าสัมผัสเองนะครับ ทีแรกผมก็สองจิตสองใจอยู่นะครับ ว่าสิเปลี่ยนบ่เปลี่ยน ก็แต่ลองเปลี่ยนเบิ่งก็ถือว่าโอเคนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนนะครับ 2 ปีได้เปลี่ยนสกีนะครับ ยิ่งคันรถกินช่วงล่างก็ได้เปลี่ยนดุนะครับ นี่ครับ ข้างนี้นะครับ แทบสิบ่กินนะครับ นี่ ผู้ใดว่ากระดูกงูแหลมนะครับ เบิ่งนะครับ มันแหลมบ่นะครับ มันก็บ่แหลมนะครับ มันก็บ่บางนะครับ นี่นะครับ มันดีกว่าของศูนย์นะครับ ก็คือว่าช่วงนี้นะครับ นี่ครับ ช่วงนี้สิยกขึ้นมาอีกจักหน่อยนะครับ ช่วงนั้นก็ยกขึ้นมาจักหน่อยนะครับ เพื่อยามรถมันกดนะครับ มันบ่กัดกระดูกงูนะครับ ตัวนี้มันสั้นกว่าของศูนย์นะครับ ของศูนย์มันสิลงมาอีกนะครับ มันสิเกือบจุแท็ก แต่ตัวนี้ห่างไว้หลายเติบนะครับ นี่ครับ ข้างนี้แทบสิบ่กินนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับ สกีของคุณดัน ส.สายพันธุ์นะครับ แท็กก็ยังดีนะครับ กระดูกงูก็ยังผ่านนะครับ นี่ครับ แท็กดี กระดูกงูก็ยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ แท็กผมนะครับ 3 ปีเข้าปีที่ 4 นะครับ ยังสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ แท็กศูนย์นะครับ แท็กศูนย์ มันอยู่ที่คนขับนำนะครับ อยู่ที่คนขับนำ บ่ว่าแต่แม่นหยังก็ได้นะครับ นี่ สกียังอยู่นะครับ เห็นดราม่าหลายนะครับ ในกลุ่มว่ากัดแท็กจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ มันบ่กัดนะครับ มันบ่กัด มันดีกว่าของศูนย์ด้วยซ้ำนะครับ ผู้ใดว่าอิหยังเพิ่นว่า ผมเห็นอยู่ว่านี่เสียเงินซื้อสกีดีกว่าเสียเงินซื้อแท็ก ก็มันบ่กัดนะครับ มันบ่กัดแล้วสิไปซื้อแท็กเฮ็ดหยังนะครับ ใช้ดีบอกต่อครับ ของคุณดัน ส.สายพันธุ์นะครับ มันบ่กัดแท็กนะครับ ผมสิไปซื้อแท็กเฮ็ดหยัง เจ้าลองคำนวณเบิ่งนะครับ หนึ่งฤดูกาล คันรถเจ้ากินช่วงล่าง เจ้าเปลี่ยนใส่สกีศูนย์ สกีศูนย์ หรือว่าของบริษัทสีออกเขียวๆ นะครับ มันก็สิกินคือเก่านะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กหล่อ ตัวนี้เขาเป็นเหล็กเพลานะครับ เขามาสร้างขึ้นแล้วเขาก็ยกระยะขึ้นนะครับ ยกระยะขึ้นจักหน่อยนะครับ เพื่อบ่ให้มันกดแฮงเกินไปนะครับ ให้มันรับน้ำหนักได้เฉพาะตอนที่รถหนักนะครับ สิรับน้ำหนักได้ตอนที่รถหนักนะครับ คันรถหนักก็ประคองนะครับ คันของศูนย์นะครับ รถบ่ทันหนัก รถบ่ทันหนัก คือว่ารถขึ้นคันแทน้อยๆ จั่งซี้ มันสิกดแฮงนะครับ มันก็สิกัดนะครับ นี่ครับ หน้าโลมแฮงกินนะครับ ของศูนย์กินสกีแฮง มาเบิ่งส่วนของปากนะครับ ปีนี้ก็ยังบ่ทันขยายนะครับ อีก 2-3 ปีนะครับ ยังสิขยาย ปีนี้ปากเดิมครับ เพิ่มเติมก็สิเฮ็ดโซ่คอใหม่นะครับ เพราะว่าหยังนะครับ เพราะว่า เพราะว่ามันยืดบ่ มันก็บ่ยืดนะครับ แต่ว่ามันต้องตึงขึ้นจักหน่อยนะครับ นี่ครับ มาเว้าถึงเรื่องสกีกันนี่แหละครับ ผมข้องใจแฮง มาเว้าในกลุ่มว่ามันกินแท็กกัดแท็กจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ มันบ่กินนะครับ มันบ่กัดนะครับ คันมันกัดนี่กระดูกงูผมแหลมนะครับ นี่ ระยะเวลา 3 ปีนะครับ นี่ ยังบ่ทันเป็นฮอยอยู่ครับ อย่าไปเชื่อเขานะครับ สำหรับคนที่เว้านะครับ ก็ให้ลองซะก่อนครับ ค่อยมาเว้านะครับ ให้ไปซื้อของค่ายนี้นะครับ ซื้อของค่ายอื่นผมบ่รับประกันนะครับ นี่ครับ ซื้อของ นี่ครับ ของพี่เอกนะครับ ขุนดัน ส.สายพันธุ์นี่ ถือว่าผ่านนะครับ ถือว่าผ่านเลยนะครับ สกีสองข้างนี่ ระยะยกนี่ ระยะยกนี่สิบ่ส่ำกันนะครับ สิบ่ส่ำกันเลย เพราะว่าข้างนี้รับน้ำหนักนะครับ เพิ่นสิยกขึ้น ถือว่าก็สูงแน่อยู่นะครับ มันก็สิทำงานกันในต่อเมื่อ มันสิกดกันในต่อเมื่อรถขึ้นคันนา รถแล่นนาตมหนักๆ นะครับ มันก็กดบ่แฮงส่ำของศูนย์นะครับ ถือว่าบ่กินเลยนะครับ นี่ครับ ระยะเวลาปีหนึ่งได้ ระยะเวลา 1 ปีนะครับ ได้ 700 นะครับ 700 เกือบ 800 นะครับ ก็ตีไปเลย 800 ไร่นะครับ ได้ประมาณ 800 ไร่นะครับ สกีก็ยังโอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ สกีดี โรลเลอร์บ่เสียดุนะครับ สกีดี โรลเลอร์บ่เสียดุ สังเกตเบิ่งนะครับ สังเกตเบิ่งนะครับ นี่ครับ สกีนี่ สกีตัวนี้นี่ สกีดี โรลเลอร์สิบ่กินนะครับ สกีบ่ดี สกีเบิดเร็ว กินโรลเลอร์ครับ นี่ครับ หลักการง่ายๆ นะครับ ของรถเกี่ยวนะครับ ตัวนี้เป็นความเข้าใจของผมจากประสบการณ์จริงนะครับ ถ้าสกีบ่ดีนะครับ มันสิกินโรลเลอร์นะครับ เพราะว่าสกีเบิดแล้ว มันสิมาบังคับโรลเลอร์เกินไปนะครับ โรลเลอร์ก็สิกัดกระดูกงูนะครับ นี่ครับ ข้างในนี่ก็สิกัดกระดูกงูนะครับ นี่ครับ นี่คือฮอยที่ผมใส่ของศูนย์นะครับ นี่มันกัดนะครับ นี่ครับ ผมก็เลยเลือกใส่แพงแต่จบนะครับ ของขุนดัน ส.สายพันธุ์นะครับ อยู่ที่คู่ละ ตอนนั้นซื้อน่าจะคู่ละ 2,500 นะครับ น่าจะคู่ละ 2,500 นะ แม่นนะครับ ประมาณคู่ละ 2,500 นะครับ ถือว่าใส่ดีนะครับ ใส่ผ่านนะครับ มาเข้าเรื่องกันต่อนะครับ นอกเรื่องไปหลายเติบนะครับ กะสิเฮ็ดตู้แอร์นะครับ กะเฮ็ดบ่สูงนะครับ นี่ครับ ส่ำหลังคานะครับ ลงมา สิบ่เฮ็ดโค้งนะครับ สิเฮ็ดเฉียงตัดคือของศูนย์นะครับ มันงามกว่านะครับ เฮ็ดโค้งมันก็ดีอย่างครับ มันก็ได้โล่งทางหน้านะครับ แต่ผมบ่มักนะครับ มันดูแล้วมันใหญ่นะครับ สิเฮ็ดน้อยๆ นะครับ นี่ครับ ก็สิขึ้นโครงนะครับ ก็สิเฮ็ดให้เบิ่งทุกขั้นตอนนะครับ ผู้ใดอยากเฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดตามได้นะครับ ก็สิพยายามเจาะรถน้อยที่สุดนะครับ สิจับน็อต น็อตพวกนี้ก็สิเฮ็ดจับน็อตนะครับ ช่วงนี้นะครับ เหล็กนี่ เหล็ก 2 นิ้วนี่น่าจะได้นะครับ นี่ เอามาทาบเลยนะครับ แล้วก็เจาะรูในเหล็กนะครับ แล้วก็ใส่บูทในเหล็กหมุน เพราะว่าเวลาขันเข้าไปแล้ว มันจะบ่เบบนะครับ มันจะบ่เบบ นี่ครับ พวกนี้ก็สิปิดนะครับ คือผมสิบ่หุ้ม VIP จั่งซี้ก็สิบ่ใส่นะครับ สิบ่ใส่นะครับ มันดู